สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับตากล้องเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ผาหมอก อะไรครับนี่ครับ
มีไว
มิวาย101นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปนะครับอันนี้คือ EP ที่ 4 ของผมเองนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปครับก็ไปเลย Let's go โอเคนะครับผมก็ใครอยู่ใกล้ก็มาชมวิวได้นะครับผาหมอกนะครับผม วันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้านะครับวันนี้ผมเอารถจอดนะครับ แล้วอันนี้ก็คนมาเยอะนะครับผม ใครที่ชอบแบบหน้าหนาวๆก็เอาเต็นท์มานะครับผมติดต่อพนักงานได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มารีวิว สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมก็ จับจูดด้วยกันนะครับพี่น้องเอ้ยไปกันเลยครับผมเจอกันที่ข้างล่างนะครับไป
โอเคครับก็เป็นผาหมอกอีกตรงหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีหมอกนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ข้างล่างก็เป็นที่จุดชมวิวนะครับ ถ้าจะลงไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาลงมานะไอ้ต้นมันลงไปก่อนละ เสียต้นก็พายางลงเหวอีกแล้วครับ
โอ้โหนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่ซอกหินสวยว่ะ
เป็นไงครับผม
ไปครับเพื่อท่านผู้ชมครับเราจะลงไปถึงที่สุดของพื้นที่นี้นะครับ
บรรยากาศดีครับอันนี้คือเรียกว่า โอ้นี่โอ๊ตมองไอ้เพื่อนยางม้ามาโอ๊ตมาหันนี่ดิ
เฮ้ย
นี่ดิเขาให้ยางม้าฟังนี่
เอาบ่
เจ็ดเช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมึงพากูขามมายัง
โมเมนครับ
เอามันลงไปอีกมันลงไปอีกเด้
มันจะลงไปอีก
มันก็เป็นผาที่เรายืนเมื่อกี้นะครับ โอ้สวยมากนะครับบรรยากาศนะเห็นแม่น้ำนะครับ
ใครสนใจอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับ ช่วงนี้ร้อนแดดมากนะครับผม ดูนะครับบรรยากาศวิวครับ
หายหนาวแล้วเหรอ
โอ้โหเย็ดเช่
ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่เคยมา <laughs> ครั้งแรกเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าทางล่างมันเป็นยังไงนะครับแต่มันเป็นถนน ทำลงไปครับค่อนข้างจะดีนะครับ ก็สวยงามนะครับใครที่อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมปัก GPS ให้นะครับ เขาเรียกว่าผาหมอกมิวายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ลงไปแม่น้ำนะครับน่าจะเป็นจุดชมวิวอีกตรงนึงนะครับ
ทายไปเลยทายไปเลย
นั่นแหละครับ
เนี่ยต่อไป
มันเป็นบันไดอีกแล้ว โอ้โห ใครที่คนแก่คนเฒ่าอย่ามาดีกว่านะครับ มันมีหมอกไหมเนี่ย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> เดินป่า ตามธรรมชาตินะครับ
ชีเรียบร้อยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเปิดเผยหน้าหน่อยนะครับผม เปิดเผยหน้าไม่ได้นะครับดูแค่นี้ละพอแล้ว ก็ครับเป็นหยักนะครับ ทางอิฐนะฮะ โอ้โห เดินกี่กิโลเนี่ย ห้ามออกนอกเส้นทาง มันจะพาไปไหนเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วครับผมไม่รู้จักทาง อากาศหนาวเหมือนเดิมนะครับเข้ามาในป่ายิ่งหนาวขึ้นนะครับโอ้โหเป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้วยกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับถึงมาเนี่ยผมไม่รู้นะ เห็นเป็นทางผมก็มาเลยน่าจะเป็นที่เดินป่าดู ธรรมชาตินะครับ โอ้โห โอ้โห รอดมานะกู มาเริ่มสั่นแล้วครับพี่น้องครับ ทางป่ามาเนี่ย โอ้ย ผมเหนื่อย ก็ เพราะว่ามันจะทะลุเส้นเดิมนะครับเป็นถนนนะครับ เหนื่อย เตินบ่นอะไรวะเนี่ย มันเจอคนรู้จักนะครับมันก็เลยเดินด้วยกัน ผมก็เลยได้มาถ่ายแทนนะครับ หนาวหูมากเลยตอนนี้ นะครับเส้นทางสั้นมาก ขึ้นตรงนั้นแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้แล้วไปขึ้นตรงนั้น โอ้โหดูครับ ขอนไม้มันขวางทางอย่างนี้ก็ไม่เอาออก <coughs> ก็นะครับ เดินไกลมากครับ ก็ยังไม่เห็นจุดหมายเลยครับ แล้วก็ เดินกลับนะครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป ดูดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเดินมาทำไมนะ คิดซะว่ามาเดินดูป่าชมบรรยากาศธรรมชาติแล้วกัน
โอเคครับผมก็ จะปิดคลิปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมก็มามันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็มาถ่ายบรรยากาศช่วงแลงนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ให้ทำคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผู้ติดตามขอให้ 1,000 นะครับ ผมจะมีรางวัลมาแจกนะครับผมก็ไลค์ไปเลย